สวัสดีค่ะ บริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นนะคะ หรือเพจบริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันที่ 6 นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ 2565 ค่ะ เวลาประมาณเกือบบ่าย 4 โมงเย็นนะคะวันนี้นะคะเรามาทำการขัดพื้น ฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ ค่ะ สีเขียวเข้มนะคะ ในยี่ห้อแบรนด์คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ค่ะ คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์นะคะ จะเป็นซีเมนต์เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพื้นผิวคอนกรีตนะคะ ผลิตโดยนะคะ บริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชม process ขั้นตอนของการติดตั้งงานกันนะคะ วันนี้นะคะ สีที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ เป็นสีเขียวเข้มค่ะ dark green นะคะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ช่วงของขั้นตอนของการลงใบขัดเงานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานกันค่ะวันนี้ หน้างานที่นี่นะคะ ลูกค้า renovate นะคะ พื้นใหม่นะคะ วันนี้นะคะนำทีมโดยช่างสุรศักดิ์นะคะ วันนี้ เดี๋ยวเราไปชมค่ะ ใกล้ๆนะคะ บริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นนะคะ เรารับผลิตนะคะ แล้วก็จำหน่ายนะคะซีเมนต์เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับพื้นผิวคอนกรีตค่ะ ผลิตโดยนะคะ บริษัทคอปเตอร์แชมป์อินโนเวชั่นนะคะ คอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ จะมีหลากหลายสีนะคะ อย่างเช่นสีเทาธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นสี standard นะคะ สีเทาอ่อน สีเทาเข้มนะคะ สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีเหลือง สีแดงนะคะ หรือว่าสีอื่นๆนะคะ ที่ owner ท่านไหนสนใจอยากจะเทียบเท่าสี ทางเราก็ยินดีให้บริการนะคะ หน้างานที่นี่ลูกค้าเลือกใช้สีเขียวเข้มค่ะ วันนี้นะคะเรามาขัดสีเขียวเข้มนะคะ พื้นที่ประมาณเกือบ 800 ตารางเมตรนะคะสำหรับหน้างานที่นี่ค่ะ ล็อกนี้ก็ได้ทำการหว่านสีแล้วนะคะ เหลืออีก1ล็อกนะคะคอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ จะได้รับค่า test ความแกร่งนะคะ จากสถาบัน AIT ค่ะ เราการันตีคุณภาพให้นะคะ owner ไร้กังวลนะคะคอปเตอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ 1 ถุงนะคะ น้ำหนัก 25 กิโลกรัมนะคะ สามารถใช้งานได้ 5 ตารางเมตรนะคะ 1 ตารางเมตรนะคะ เราจะหว่านสีฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ 5 กิโลกรัมนะคะ อัตราส่วนนะคะ ในการใช้งานส่วนมากนะคะ 1 ตารางเมตรต่อ 5 กิโลกรัมค่ะ สามารถหว่านได้สูงสุดถึง 7 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตรนะคะ อ้อนะคะ ขอฝากทีมงานติดตั้งนะคะ ฝีมือดีนะคะ ไว้อีกหนึ่งทีมนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะให้ทางคอปเตอร์แชมป์ไปติดตั้งงานให้ สามารถโทรมาเช็คราคาก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทรของอ้อค่ะ ที่เบอร์โทร 0615361451 ค่ะ หรือเบอร์โทรของคุณแชมป์นะคะ ที่เบอร์โทร 0819135829 ค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณแชมป์ก็กำลังลงใบขัดเงาอยู่นะคะอ้อนะคะ แล้วก็คุณแชมป์นะคะ เราคือผู้บริหารรุ่นใหม่นะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดงานนะคะ สีเขียวของเราสวยจริงๆค่ะ ฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์ของเรานะคะ ขัดง่ายนะคะ สีขึ้นเร็วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ก็ลองซื้อไปทดลองใช้ได้นะคะ แต่อ้อขอแนะนำนะคะว่าให้ใช้ช่างนะคะ มืออาชีพจริงๆนะคะ ขัดให้นะคะจะดีกว่าค่ะ ข้อดีนะคะ ข้อดีของการใช้ฟลอร์ฮาร์ดเดนเนอร์นะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งความแข็งแรงให้กับพื้นผิวคอนกรีตค่ะ สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองโทรมาเช็คราคาก่อนได้ค่ะ ไทยทำนะคะ ไทยผลิตเองนะคะ ไทยใช้เองนะคะ ตอนนี้นะคะก็มีออเดอร์การสั่งซื้อนะคะ จากลูกค้าต่างๆ เข้ามาค่อนข้างมากค่ะ ก็ยังมีออเดอร์ที่ค้างส่งนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ อ้อก็จะพยายามทยอยส่งนะคะ ให้ลูกค้าครบทุกๆออเดอร์ค่ะ ตอนนี้นะคะ material นะคะค่อนข้างขึ้นนะคะ อย่างเช่นปูนนะคะทรายนะคะ แต่ราคาฟอร์ฮาร์ดของอ้อนะคะ เรายังตรึงราคาไว้อยู่ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองโทรมาเช็คราคาก่อนได้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ วันนี้นะคะ อ้ออยู่ที่หน้างานกระทุ่มแบนนะคะ ดูความเงาของพื้นนะคะ มุมนี้นะคะ ค่อนข้างเงางามมากค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็ลองโทรมาเช็คราคาก่อนได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ขอฝากนะคะทีมงานติดตั้งนะคะ ฝีมือดีนะคะ ไว้อีกหนึ่งทีมนะคะ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ผงสีส้มแก่งฟอร์ฮาร์เดนเนอร์ของเรานะคะคอปเตอร์ฮาร์เดนเนอร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะอ้อต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมนะคะเพจผลงานของทางคอปเตอร์แชมป์นะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามชมนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปอ้อจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ